กดหรือยังเจ้ก็กดว่า
ยัง
อืม
ให้แกมองเห็นเนี่ยสิกดเลยบอกไม่ต้องกดแล้วนะ
ไม่ได้
ยิงใส่ ยิงใส่กล้องเขา
ไกลประเด็นก็ไม่เห็น
ตัวหนึ่งตัวนี้ข้างหน้ากันคุณส่งเร็ว
อืม
คนเขาขึ้นมาก็จะมาตามกล้องคุณนะ
อืม ของผม ของผม
คุณเอามาข้างหน้าเนี่ยให้หันมาหาตัวเองตั้งตรงนั้นนะหันมาหาตัวเอง
ช้า ผมช้าผม ยังไม่ได้
ไม่ใช่
ขึ้น
คนจะขึ้นมาก็จะมาตามกล้องคุณ
ไม่มีใครขึ้นมาหรอก
บอกมืดแล้วเขาไม่ขึ้นหรอก
แต่มีคนมารอ
ไม่รู้แหละถ้าเขามาล่ะ หันมาข้างหน้ามันได้คุณ
อืม
สวดหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องสวดเอาแต่สั้นๆพอ
เอาเอาอะไร
โยโสอะ
ไม่สั้นแล้ว
สั้น
อย่ามาใกล้ๆกัน
อืม
โยโสภะคะวา ระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆังอิเม หิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิ เมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิกันหาตุ อามากังเนคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต